เออ ไปเบิ่งกันว่ามันลงไป
อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งอีกเหมือนเดิมครับ ดูหน้างานแล้วครับยามเช้าครับ บ่อลอกนา สวยๆ เหมือนเดิมครับ ล็อกกี้ อันแรงไปแล้ว เออ เติมน้ำมันยัง เติมน้ำมันยัง
เติมแล้ว
แม่นเหรอ
เติมจนกลับไปบ้าน
โอ้ย ไปแล้วครับหนึ่ง ล็อกกี้ ทักทายทีมงานครับ บ่อดินลอกนาสวยๆครับ ตรงนี้ประมาณ 1,000 เที่ยวครับ ตรงนี้ผมลอกไปทั้งหมดเลยนะครับ 17 ไร่ครับ ลอกเมตรเป็นเมตรเหมือนกันครับ ลอกเยอะ ถือว่าชอบใจเจ้าของนามากครับ บ่อนี้ ก็ เดี๋ยว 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 มีแนวแก้วะ แนวแก้ไหม บ่มี โอ้ ไม่มีใครคุยกับผมเลยครับ เดี๋ยวเราถามคันนี้ก่อน จาน จาน เดี๋ยว เดี๋ยว มีแนวแก้วะ ฮะ จอดก่อน โอ้ ไปหมดแล้วนี่ โอ้ คันนี้โหดครับ โหด เสียงโหดครับคันนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปดูหน้างานนะครับ ไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปกติ บอ ตรงนั้นละ ปกติวิ่งเจ็ดคันนะครับ นี่มาแล้วห้า เหลืออีกสอง อีกสองยังไม่ตื่นครับ นอนบ้านครับ นี่ MU57 ก็เตรียมแล้วครับ เตรียมออกงาน ทำทาง ไปแล้วครับ ไปมาแล้ว อ่ะ ก็ วันนี้ก็มีอะไรจะมาเล่าให้ฟังอีกเหมือนเดิมครับ เรื่องลอกนานี่แหละ ผมลอกนาเข้าไป นาเจ้านี้ประมาณ น่าจะ60กว่าไร่นะที่ผมเกี่ยวถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ60กว่าไร่ แต่ส่วน60กว่าไร่นี่มันเป็นโคกครับมันเป็นโคกอยู่ประมาณ10กว่าไร่ครับ ผมลอกหมดเลยครับ ผมลอก ประมาณ3 ปี 4 ปีแล้วครับนี่ตรงนี้ไม่เสร็จสักทีครับ แต่คาดว่า น่าจะลอกไปเรื่อยๆครับเพราะว่า ผมลอกแล้วแกทำนาได้สวยครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ตอฟางครับ ตอฟางที่ผมลอกปีที่ผ่านมาแล้วก็ทำนาเลยครับ ทำนาเลยว่าข้าวจะสวยไหมเขาบอกว่า นาลอกข้าวไม่สวยครับนี่เราลอกลึกนะครับลอกเป็นเมตรอ่ะเขาสั่งอ่ะ เจ้าของนาสั่งลอกเป็นเมตรอ่ะ ชอบใจมากเลยให้ฟรีครับดินติดหมู่บ้านด้วย ห่างจากหมู่บ้านที่ผมวิ่งประมาณ กี่เมตรวะ ประมาณ400 เมตรได้มั้งนี่ ติดบ้านเลยอ่ะแบบใกล้มาก เหมือนเราได้บ่อเงินบ่อทองเลยครับ ก็ขอบคุณเจ้าของนานะครับที่ว่า ให้เราไว้วางใจให้เรา ปรับพื้นนาลอกหน้าดินให้ก็ ขอบคุณจากใจเลยครับ ว่าถือว่าถ้าใครให้บ่อดินฟรีแบบนี้นี่ถือว่าเขามีพระคุณกับเรามากนะครับนี่ ถือว่ามีพระคุณกับเรามากก็ ต้อง ซึ้งครับซึ้งในน้ำใจจริงๆลอก นี่ก็ส่วนที่เราลอกไปครับ ยางหนาดูอ่ะ เดี๋ยวผมพาเดินดู ว่า จะเป็นยังไงเนาะ จะพามาดูนี่ ตัวนี้นะครับ2 1 2 3 4 4บิ้งนี่คือผมลอกปีที่ผ่านมานะครับ หมดปีที่ผ่านมาพอดีครับนี่แต่ดูสังเกตดูตอฟางครับตอฟาง ใครที่ว่า นาลอกแล้วข้าวไม่สวยครับคุณคิดผิดแล้วครับ มันอยู่ที่คนดูแลครับ ถ้านาคุณ โคกเป็นโคกเป็นเนินข้าวมันจะสวยได้ไงอ่ะมันไม่มีน้ำอ่ะคุณก็ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าคุณลอกออกแบบนี้ครับนี่ เนี่ย มันเป็นโคกแบบนี้ ถ้าเราไม่ลอกออก ให้มันต่ำแบบนี้แล้วน้ำมันจะมีให้เราใส่ปุ๋ยทำการเกษตรไหม ไม่มีครับไม่มีเป็นไปไม่ได้ครับนี่ ก็เลยต้องลอกแบบนี้ครับพอเราลอกแบบนี้ปุ๊บ มันมีน้ำคุณก็ใส่ปุ๋ยได้ครับก็ ข้าวมันก็สวยดิ ยังไงมันก็สวยอยู่แล้วครับ ผมถึงบอกว่า มันอยู่ที่คนดูแลรักษามากกว่าครับมันไม่ใช่ว่า คุณจะมาโทษว่านาลอกหน้าดินออกไม่สวย ไม่จริงครับ ไม่จริง ผมบอกเลยไม่จริง นี่ดูอะต้นข้าวอะ ข้าวอย่างหนานะครับหนาแล้วก็งามด้วย แต่ที่ผมไม่ได้เกี่ยวให้คือสาเหตุก็คือ น้ำมันเยอะครับตรงนี้ ปีนี้ น้ำมันเยอะแล้วก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ว่า ดินมันน่วมครับแบบโอ้โหทิ้งไม้ลงนี่แบบหายลิบหายลิบเลยอะตรงนี้อะมันเป็นดินทรายลึกแล้วมันอิ่มน้ำอะรถมันลงไม่ได้ครับ ก็เลยไม่ได้เกี่ยว แต่เจ้าของนาเขาก็ เข้าใจครับ เขาเข้าใจก็แกบอกไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเกี่ยวมือ เกี่ยวมือเกี่ยวเท่าที่เกี่ยวได้เขาก็ ขอบคุณจริงๆครับที่เข้าใจเรา เดี๋ยวเราจะทำให้คุณผิดหวัง เย้ ทำให้คุณไม่ผิดหวังนี่เนาะ นี่ สุดยอดเลยครับ นี่ก็จะเป็นฝั่งที่เราต้องลอกใหม่ ฝั่งนี้ลอกเสร็จแล้วทำนาแล้ว ปีแรกนะครับ ย้ำว่าปีแรกลอกเสร็จแบบนี้ปุ๊บหว่านข้าวเลย ปีแรก ข้าวสวยเลย โคตรแจ่มอ่ะ บอกเลยอ่ะ คือมันสุดยอดมากครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู แมคโครเราบ้าง ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยครับ เพราะว่า ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา มาดูฝีมือการลอก นาของผมบ้าง เป็นไงครับ ถือว่า โอเคไหม FC ก็ ประมาณนี้ครับ แมคโคร 200 ก็ ใช้ดี ลอกนาได้สวยเหมือนกันครับ แจ่มเลย เอา เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับ FC เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลำลาชาว FC ทุกท่านนะครับนะ ขอบคุณ FC ทุกคนครับที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องเสี่ยเบียร์ดัมซิ่งครับ ขอบคุณจากใจครับผมนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดสับตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวด้วยนะครับบื้อเอาไปต้มไก่ดิเงาอ่ะ สวัสดีครับ